อ้าววันนี้น้องโนอามาทำอะไรครับ มาดูช้าง นี่ งานมรดกโลกอยุธยา ดูเห็นช้างไปแล้วนะช้างอยู่ตรงนู้น ไหนอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกัน
มาจุติในโลกมนุษย์เพื่อบำเพ็ญกุศลภาวนาหนึ่งชาติมนุษย์เท่ากับ 1,000 ปีสวรรค์ใครได้รอด
การแสดงช้าง
คนนะคะ
โนอากลัวไหม
เทวดา 26 องค์ชื่ออะไรบ้าง
กลัวปะ กลัวปะ
นะคะ จะไล่ค่ะนะคะ
สวยมาก
องค์แรกหัวช้างเทวดา รอบคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์
เราก็มาเดินเมืองแสงไฟ
แล้วก็สิ่งของสิ่งที่เป็นไปได้ หนึ่งอย่างเท่านั้นหนึ่งอย่างนะคะย้ำเลยนะคะว่าหนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยบอกว่าพอแค่ไหนนะคะ
คนที่นี่ก็จะแต่งชุดไทยมา ตลาดหัวรอ
น้องเมดูเองนะคะเมดูส่วนท่านใดพอใช่ไหมด้านนู้นได้เลยค่ะด้านนู้นก่อน
ครับ
ช้างเราจะยังไม่ให้จนกว่าเขาจะเสร็จภารกิจนะคะ
มีของเล่นด้วย โนอาโนอา โนอาเห็นไม่ได้ อาขึ้นสะพาน ครับ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะพี่โน
ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ไอ้บอลมันใส่ขาสั้นขายาว
โฆษณาเขาก็ให้กินบ้างอะไร
อ๋อ
ว้าว
นี่คือเขาหลงใช่ไหม
ที่มาจากไหนล่ะ ปทุมโอ้ ปทุม เฮ้ยขอบคุณมากน้อง นี่หูนี่เป็นไงร้องเพราะขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ
ร้านเดินไม่ถึงร้านอะไรนะร้านไอ้
ร้านอะไรลูก
น้องตันหยง
อุ้ยโนอาตรงนี้สวยอ่ะเนี่ย
นี่เขาเรียก ปูเป็นนะขอบคุณน้องตันหยง เนี่ยแม่เฮ้ย
วัดหลังพระค่ะ
แม่ให้รางวัลเดี๋ยวฟังนะนะยืนร้องกลุ่มนี้นะเว้ยแต่กลุ่มโน้นให้รางวัล
แต่กลุ่มนี้ยังสวย
กลุ่มนี้ยังเฉยอยู่อีกว่ะ
ไม่ให้ไม่
กินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว
ปทุมธานี
ได้
ปทุมธานีเขาว่าคนดีทั้งอำเภอ ดีใจ
ปล่อยเลย อาร์มปล่อยลูกเลย
ยังไง โอ้
สวย
ช่วยกันลบต่อ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับจากปทุมธานีนะครับ
ไหนยิ้มดิยิ้มดิ โอ้โห
คนปทุมนี่เนาะ
เป็นไงฮะ
อย่าเล่นไฟอย่าเล่นไฟ
ให้รางวัลมา
ให้รางวัลมาแล้ว
เขียวปีเลย
เอา
ไปหน้าเวทีนะตันหยง
นี่ก็จะเป็น
ตันหยงละช่อง
แสงไฟ
อุ้ยหวานหอมอร่อย
เอ๊ะ ครูไกรลาศครับ เรามากัน 3 คนเราไม่ได้
อุ้ยตรงนี้มันมีเป็นจอ
เดี๋ยวกูจะไปถึงเขาไหมเนี่ย แล้วนั่งเลยดูท่านั่งกูก็
เป็นไงฮะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นั่งเป็นไงครับ มีความสุข
กระจกลวง
ฮัลโหล อยู่กรุงเทพฮะอยู่กรุงเทพครู
ฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะไมค์ฉันเป็นยังไงวะเนี่ย อยู่มันก็จะมี
โซนตลาดย้อนยุค
บางบัวทองบางกะปิฉันไปบ่อย ฉันไปที่ตลาดอะไรว่าที่ขายของเยอะๆอะไรปัทวิกร เนาะก็เดี๋ยวย้อนเราถอยหลังขอบคุณพ่อค้าแม่ขายทุกร้านเนาะหวังว่าวันนี้คงขายดีกันทุกท่าน นะคุณแม่กุ้งแม่น้ำอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับเดี๋ยวไปร้องเพลงให้ฟังบนเวทีนะครับขอบพระคุณครับ ทุ่งนาด้านนี้ไม่มีความหมายเห็นฟางไม่ได้ร้องเลยขอบคุณนะครับชาวปทุมนะฮะขอบคุณ ชื่นใจนะนี่เราก็แย่กันเนาะ เรารู้จักกับมนุษย์เรา
คนเยอะมาก
แต่
500ค่ะซื้อแล้วไม่รับแลกคืนนะคะ
โอ้
ค่ะ
คน
เอาสามพอค่ะ300ดีกว่าค่ะ กลัว
เรื่องของ
ใช่ค่ะ
โควิด-19
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลอดเวลา แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ
เงินกดด้วง
แล้วก็ถ้านั่งกับครอบครัวเนี่ยเปิดแมสทานเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ค่ะ น้องอาซื้ออะไรไปแล้วจ่ายตังค์เขาไปยัง อุ้ยน้ำผลไม้นะ ซื้ออะไรไปครับ ไหนซื้ออะไรให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้ช็อกโกแลตอีกแล้วเหรอ ไป ไป พ่อเดินไปแล้ว พ่อเดินไปแล้ว30ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ ตาลสด ว้าว โนอา กินเปล่ากินเป็นเปล่า เหรียญนะ แล้วหนูจะเอาอะไร เอาช็อกโกแลตเหรอลูกไข่ เงินค่ะ เลือกอยู่เลือกอยู่ ยังไม่เจอที่ถูกใจ
นี่เหรอ เอานี่เหรอเท่าไหร่ครับ ฮะ
180
เอาไหม ใส่ถ่านให้ใหม่ มีอันใหม่ไหม อันนี้ใหม่ เอาอันใหม่ไหม ถ้าไปประกอบเองเอาปะเอาไหน
น้องตุ๊กตาลูกเทพไปเที่ยวงานซะหน่อย
ได้ปืนไปแล้วหนึ่ง
ไปซื้อของในตลาดซะ
เอาไปยิงใคร
ครับ
ไหนอะ
ไปครับ
พาไปดูดิ พาแม่ไปดูหน่อยครับ
โอ้โหไปนะครับพี่จ๋าซื้ออะไรอย่าลืมแลกเบี้ยครับ
อุ้ยนี่มีนกแก้วด้วยพี่โน
ไอ้ฝรั่งมากลับว่ะ
อุ้ยมีจระเข้ด้วย อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวกัดเอานะ
โอ้โหเถียงลูกเทพ
โอ้โหโอ้โหดูท่า
โอ้คอหักซะเลยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ว้าย มีนกแก้ว
รักความน่ารักความแสนรู้พี่จ๋าครับรับประกันว่าไก่ชนที่บ้านพี่ทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนพี่จ๋าครับ
นี่มีจระเข้ตัวเบ้อเร่อเลยพี่โน ตัวนี้ว่ายน้ำอยู่เลยนะ
ต่อไปคิวไหลแยกสีครับมาดูโดเบิลกันฮะมีความสามารถหยิบหมวกใส่ถูกสีหรือเปล่า
ว้า
สีชมพูว่า
จระเข้
ชมพูอยู่ทางไหนเอ่ยลงไปชมพู
โอ้โหยิงไอ้เข้ยิงไอ้เข้
สีต่อไปครับสีเหลือง
มันตายไหม
ตรงกลางลูกเลยแล้ว
จระเข้ตายไหม
ต่อไปครับสีอะไร สีชมพู ชมพูมากกว่า ลงไป จึ๊ดนี่ สุดท้ายครับสีเหลืองก็เลยก่อน แล้วครับพ่อยังเหลืองตรงกลางจึ๊ดนี่ขอบคุณครับ มาดูครับนี่นกแก้วมากอรับความ
อืม ไฟ
ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์วิทยา
ได้ปืนไปอันหนึ่งกับแม่เลย ดูไปยิงไฟ
เขาบอกอาการนี้ล็อกนี้จะหยิบจะจับอะไรมันก็ลำบากถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้
ไทย ก็ยังคงอยู่กับปืน ได้นะ ไปจัดการไดโนเสาร์ดิ
ยิงดิยิงดิมีปืนยิงเลย
เออยิงเลยยิงเลยปืนยิงดิเอาปืนยิงเดี๋ยวปืนยิง
ยิงอ่ะยิง
โนอากลัวไดโนเสาร์ โนอากลัวไดโนเสาร์นะคะ มีความไปยิงคนอื่น ฮะฮะ
สอง
จ้ะ
พ่อค้าก็25
<laughs>
อายุอะไร
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ ไหนหันมาซิหันมา ดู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 นู่นไปนั่งบนโต๊ะด้วยนั่นน่ะ นั่นน่ะ โนอานี่มีผักด้วย นี่ไงมีผักอะไรบ้างอ่ะ ผักสลัด น้ำกะเพรา มีดอกไม้นะคะ สวยไหมโอ้โหโอ้โหยิ่งใหญ่ ครับ มาขึ้นไปยืนบนในกรอบรูปดิ น่ะ ไหนวิ่งพาไปดูซิ โอ้โหมีเรือด้วยเหรอ ไปไหนไปไหนเดี๋ยวรถชน ไปขึ้นสะพานพี่โน
เราย้ายไปที่เมืองการวัฒนธรรม
ค่ะ ตัวป่วน พังแน่ๆ
ตกนครหลวงได้นะคะ หมูน้ำตกขนมจีน
นี่บ้านแพรก นครหลวง วังน้อย นี่มาถ่ายกับทหารนี่ นี่นะคะถ่ายกับทหาร ขึ้นได้เปล่า รถไฟขึ้นได้เปล่าขึ้นไม่ได้อะดิ รถไฟขึ้นไม่ได้ ป่ะ
มานะเข้าที่อำเภอบางบาลเลยจ้ะ
แวะชิมก่อนได้นะคะ
เข้าที่อำเภอบางบาลเลยพี่น้อง
เออหยิบกินนี่แหละเอาลิ้นแตะๆดิเอาลิ้นแตะๆดิ <laughs> กินได้กินได้ เอาลิ้นแตะๆดิเอาลิ้นแตะๆหวานมะ <laughs>
ขอบันไดหน่อยครับ
เอาไปเปล่าไปกับพี่
ตามพี่เลี้ยงขอบันไดหน่อย
นี่ตัวนี้ตาเผือกได้ปะ ตาขาวด้วยอ่ะ
น้องโนอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ
บ๊ายบาย